สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ Ford Everest ตัวใหม่ Sync 3 นะครับ ระบบเสียง Full System นะฮะคันนี้เป็น ลำโพงนะของ Ground Zero คู่หน้าคู่หลังนะครับ แล้วมี Power Amp นะฮะรวมถึงงานขึ้นรูปด้านหลังนะฮะแล้วก็ sub 10 นิ้วของ Mercury บอกเลยว่าเบสหนักมากๆนะครับสำหรับคนชอบบริโภคเบสเป็นหลักนะครับ ชอบความหนักๆ ฟังแน่นๆ มันๆ รวมถึงกับได้รายละเอียดเสียงฟังนอกรถก็ได้ ฟังในรถก็ดีนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันว่า sub Mercury เนี่ยความเจ๋งเนี่ยที่ผมฟังมาบอกกันเลยมันตอบโจทย์ด้วยความมันมากๆ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าครับ อันนี้คือการเล่นเสียงจากบลูทูธนะฮะผ่าน YouTube จากมือถือผมขึ้นไปแค่นั้นเองนะแต่ว่าบอกกันเลยว่าพลังเสียงเบสหนักแน่นมากๆนะครับ ฟังนอกรถได้ตอบสนองดีแน่นอน เดี๋ยวไปดูงาน sound ด้านหลังกันครับ เดี๋ยวไปดูงาน sound ด้านหลังกันครับ อันนี้เลยฮะ Power Amp Mercury นะครับ เป็นรุ่น M420 แล้วก็ M800 นะฮะ M420 จะเป็น 4 Channel นะครับ ขับกลางแหลมคู่หน้าคู่หลังนะครับ ส่วน M800 เนี่ย เป็นตัวขับ sub นะครับ ทำแผงงาน sound อลูมิเนียมเล่นไฟนะฮะสวยงามนะครับ บวกกับ sub 10 นิ้ว long stroke ของ Mercury รุ่น 8010 นะครับ ตัวนี้เป็น sub นะฮะ เหล็กหล่อขึ้นรูปนะฮะ long stroke แม่เหล็กหนา 3 ชั้นเลยนะตัวนี้ เบสเนี่ยลงลึกมากๆ นุ่มมากๆนะครับ แล้วตัวลำโพงเนี่ยถ้าทำงานโชว์เนี่ยสามารถทำงานโชว์สไตล์ VIP ได้เลยเพราะว่าตัว sub เนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะ อันนี้คืองานด้านหลังทั้งหมดนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากได้งาน sound สวยๆเนี่ยเสียงดีๆแบบนี้เรียนเชิญได้เลยครับต้องที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับสำหรับนี้ผมลาแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ